สวัสดียามเย็นจ้า ทานข้าวจ้ะ เมนูของเราวันนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ผัดเผ็ดไก่ ผัดเผ็ดไก่แสงสะท้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดไก่นะกินไหมจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ผัดเผ็ดไก่ตามด้วย แกงข่าไก่ค่ะ อันนี้ แกงข่าไก่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะข้นๆน่าทานมาก อร่อยอร่อย ข้าวสวยร้อนๆ เห็นไหมคะ แสงสะท้อนค่ะ อาจจะมองไม่ชัด แกงข่าต้มข่าไก่ใส่ฟักจ้ะ นี่จ้ะ น่าทานมาก แล้วก็ตามด้วย แสงสะท้อนอีกแล้ว ผัดกุ้งค่ะ ขอโทษขออภัยกับแสงนะคะ แสงไฟสะท้อน อันนี้ก็ผัดกุ้งจ้า ใส่หอมใหญ่ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่พริกแดงค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า น่าทานไหมเอ่ย นี่ค่ะ น่าทานมากจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ มีไข่เจียวหรือว่าไข่เค็มนี่อร่อยเลยค่ะ เข้ากันดีเลยจ้ะ ไข่เจียว หรือไข่เค็มก็แซ่บจ้ะ นี่แหละจ้ะ เมนูของเรา ยามค่ำ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะ กับข้าวง่ายๆวันนี้ สามอย่าง อร่อยอร่อย เมนูบ้านๆ ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า